ทำอะไรกินอยู่จ้า
ก็ทำเป็นไฟรายของโปรดที่รักให้เรา
โอ้โห นี่ยังทำวิธีนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย ทอดแบบนี้มันไม่ work
เอ้าไม่ทำวิธีนี้แล้วจะทำวิธีไหน
เนี่ยเห็นเกาเนี่ยโอ้โหตุ่มขึ้นหมดแล้วเนี่ย โดนน้ำมันทอดอยู่เนี่ย ยุคนี้เนี่ยเขาเลิกใช้แล้ววิธีนี้
หืม
เออ รู้หรือเปล่าแบบนี้เนี่ยนะ น้ำมันพวกเนี่ย โอ้โห กินเข้าไปสิ อ้วน มีแต่อ้วนกับอ้วน แถมเนี่ยนะ เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดอีก เออ เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการแบบใหม่แล้ว
อืม
ทอดแบบเนี่ยพาแต่ทำให้สุขภาพเราเสียรู้ป่ะ
จริงเหรอ
แถมยังมีโอกาสเสี่ยงนะครับ เป็นโรคหัวใจขาดเลือดด้วย
เอ้าแล้วถ้าไม่ใช้น้ำมันทอดไม่ใช้เจ้านี่ทอดจะใช้อะไรทอดเรา
เออ ใช้มือทอดไง
บ้า
ล้อเล่น เรามีนวัตกรรม เรามีนวัตกรรมสุดยอด
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาให้ดู นี่
โอ้โห
เจเด
โอ้โหย
น นี่
นี่มันเครื่องอะไรเนี่ยตัว
เขาเรียกว่า J&C Air Fryer ตัวเอง
หืม
เออ เนี่ยแหละทำให้เรื่องของการทอดเนี่ยนะ เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะ เพราะว่านวัตกรรมใหม่ของเจ้า Air Fryer ตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าทอดโดยต้องไม่ต้องใช้น้ำมันเลย โดยไม่ต้องเอาน้ำมันมาลงมาราดให้ร่างกายเรามันอ้วนบวมน้ำมันอีกต่อไปืแล้ว
อ ม
ง่ายๆนะ เพียงแค่ตัวเองเนี่ย เปิดนะครับ ดึงฝามาอย่างงี้
อ่าฮะ
ใส่เฟรนช์ฟรายลงไปนะครับ ง่ายๆเลยมันจะมีความร้อนครับพ่นความร้อนลงมาจากด้านบนสู่ตะแกรงด้านล่างนี้ทำให้เฟรนช์ฟรายเนี่ยเรียกว่าโดนลมร้อนจนทั่ว
โอ้
แล้วก็สุกแบบทั่วถึงด้วย
แต่ว่าตัวเองไอ้ลมเนี่ยมันจะทำให้อาหารสุกได้ยังไงอ่ะ
โถโถปัตติโถปัตติถัง ก็ลมเนี่ยนะคะ ลมร้อนจากด้านบนเนี่ยจะถูกส่งผ่านลงมา นี่แล้วก็หมุนวนภายในครับ
อืม
เรียกว่าทำให้อาหารสุกจากข้างนอกสู่ด้านใน
โห
เวลาที่หนูเนี่ยทอดเฟรนช์ฟรายแบบเนี้ยบางทีไฟแรงเกินไปข้างนอกสุกก็จริง
อือฮึ
แต่ข้างในเนี่ยยังเย็นแฉ่อยู่เลย
โอ้ยใช่นิวเป็นบ่อย
อ่า นี่แหละเนี่ยนะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั่วถึงทุกจุดอาหารจะสุกพร้อมๆกัน
อ
บางเมนูเนี่ยสมมุติว่าเราย่างไก่นี่นะ
ืม ค่ะ
เหมือนเราย่างจากเตาย่างเลย
จริงเหรอ
แน่นอน
เครื่องเล็กแค่นี้เนี่ยนะ
เอออาหารทอดใช้ความร้อนจากน้ำมัน แต่ Air Fryer ใช้ความร้อนจากลมจ้ะ
ว้าว
เจ ซี Direct วันนี้ขอเสนอ นวัตกรรมการทอดรูปแบบใหม่ ที่จะเปลี่ยนให้การทำอาหารที่ยุ่งยากของคุณเป็นไปอย่างง่ายดายและสะดวกสบายกับเครื่องทอด J C Air Fryer เครื่องทอดที่ทำให้อาหารของคุณสุกได้โดยไม่ใช้น้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นของทอดหรือปิ้งย่างก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย กับความร้อนจากลมที่ปรับได้ถึง สองร้อย องศา การตั้งเวลาที่ง่ายดายเพียงแค่คุณหมุน ด้วยระบบการหมุนเวียนของลมร้อนภายในหม้อ จะช่วยให้การปรุงอาหารสุกได้อย่างรวดเร็ว อาหารทุกชนิดที่ได้สุกพร้อมกันอย่างทั่วถึง และยังสามารถประกอบอาหารได้พร้อมกันหลายเมนู สีสันสวยงามและง่ายดาย สุขภาพของคุณก็จะดีไปด้วย เพราะสามารถลดปริมาณไขมันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องทอด J C Air Fryer นวัตกรรมการทอดที่ง่ายสำหรับคุณ
นี่เลยเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูว่าระบบการทำงานเนี่ยของ Air Fryer ทำไง
โอเค
อ่าเริ่มจากเปิดออกมาอย่างนี้เลยนะครับฟ้าแดงนี่
อืม
นี่ลักษณะเนี่ยนะครับต้องบอกว่าด้านในเนี่ยเป็นตะแกรงตัวเองนี่นะครับ กดออกมาได้นี่ อ่า
อ๋อ
นี่ตะแกรงแบบนี้นี่กดออกมาได้ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะ ถ้าตัวเองดูจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าช่องหมุนลมเนี่ย
อ๋อใช
ให้ลมเนี่ย่หมุนไปความร้อนเนี่ยหมุนผ่านอาหารของเราให้สุกทั่วถึงกัน
อ
เอื
ม
อแถมตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นเครื่องตั้งเวลาครับ ซึ่งบอกว่าเครื่องทอดแบบไร้น้ำมันของเราเนี่ยนะ ผลิตตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ กับสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าเกิดเราสองคนเนี่ยใช้งานแบบถูกต้องรับรองปลอดภัยแน่ๆ
อือฮึ อืมเออนะเตงแล้วไอ้ช่องช่องนี่มันคืออะไรอ่ะ
อ้าวก็ง่ายๆไง สมมติว่าบางทีตัวเองอยากกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็อยากกินลูกชิ้นแต่ไม่อยากให้สองอย่างมันรวมกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ช่องแบ่งเนี่ยมันก็ทำให้เป็นแบบเป็นระเบียบไง
อ๋อ
เออ ที่สำคัญเนี่ยนะ เวลาเราทอดอยู่ในเครื่องเนี่ยนะครับ
อือฮะ
เราสามารถที่จะดึงออกมาเช็คได้นะว่าสุกหรือยัง
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เออ ไม่เป็นอะไรครับ เพราะการทำงานของเครื่องนี้เนี่ยนะทำถูกต้องด้วยเทคโนโลยีลมแบบถูกต้องเลย
อ
เอื ออาหารที่ได้เนี่ยจึงกรอบมีสีแบบโหน่ากินสุกทั้งข้างนอกสุกทั้งข้างใน
รสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหม
ถูกต้องแล้วแล้วเรายังสามารถทำอาหารชุดต่อไปได้ทันทีสมมุติทอดลูกชิ้นเสร็จอยากทานนักเก็ตต่อกันได้เลย
ค่ะ โอ้ว้าว
ถ้ามัวแต่ใช้น้ำมันแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหอ้วนแย่เลยเพราะว่าแบบนี้เนี่ยเรา save เลยนะร่างกายสามารถลดไขมันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
ดีต่อการลดน้ำหนักดีต่อสุขภาพมากๆ
โอ้เหมาะกับเรามาก
เอางี้ดีกว่าพูดแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ทอดให้ดูดีกว่า
ๆอืม งั้นอันนี้ก็ทิ้งได้เลยสิ
อ่า โอ้โหเคลียร์ไปเลยเคลียร์ออกไปเลยตัวหยิบเฟรนช์ฟรายมาเลยดีกว่ามา
โอเค มอบหน้าที่ให้เลยค่ะ
เออ ขอบคุณครับง่ายๆนี่เลยเราดึงตะแกรงออกมาใช่ไหมครับเราก็ใส่ใส่เข้าไป นะ
อืม
ยิ่งยุคนี้เนี่ยน้ำมันก็แพงแพงแล้วกินแล้วก็อ้วนอ้วนแล้วก็เสียสุขภาพด้วยเรียกว่าไม่มีอะไรดีเลยดีกว่าตัวเอง นี่นะใส่เข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวเราสเต็กของเราออกก่อนอ่าแล้วเราก็ใส่เข้าไปจ้ะ ฟึบ เราก็ดูนะครับนี่เลยเฟรนช์ฟรายแปดถึงสิบนาทีใช
ค่ะ อุ้ยมันมีบอกอย่างนี้เลยเหรอ อื่
อ่าแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ม โอเค
สมมติว่าเราอยากกินสเต็กก็สองร้อยอุณหภูมิสองร้อยสิบนาทีเหมือนกัน
อืม
อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเรามาตั้งไว้นะคะ ฟึบฟึบฟึบอ่านี่ตั้งเวลาไว้สิบนาที
แค่เนี้ย
แค่นี้เอง
โอ้ง่ายมากเลยตัว
ง่ายมากถูกต้องเออ
แต่ต้องมารอดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ใช่ช่วงนี้เราเตรียมจานมารอใส่เฟรนช์ฟรายอร่อยอร่อยกันดีกว่า
โอเค
นี่นี่ เอาได้แล้วนี่นา
ได้แล้ว
เรียบร้อย เรามาดูกันดีกว่า
โอ้โห
แช่แช่ นี่
สุกแล
เอ
้ ว
อ สังเกตนะว่าจะไม่มีแบบน้ำมันย่อง
อืม
เหมือนในหนูทอดเมื่อกี้
จริงด้วยปกติถ้าเคี้ยวนะหืมน้ำมันมันจะกระจายมากเลยอะ
ใช่แล้วก็ร้อนทั่วถึงกันหมดด้วยนะไม่ไม่ใช่แบบว่าสุกแต่ข้างแบบข้างนอกข้างในไม่สุกอันนี้สุกนอกสุกใน
อืม เยี่ยม
อ่าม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 า
ใส่จานเลย
เอ อนี่เลย เวลาทำลงทำเล็บมาไปท่องไปทอดลำบากชีวิต
จริงเมื่อกี้หัวนิวเหม็นเลยอ่ะทอดอ่ะ
<laughs> โอ้โห ที่สำคัญเนี่ยนะ อย่างที่พี่บอกไปว่าเราสามารถลุยอาหารชิ้นต่อไปได้เลย
ค่ะ ไม่ต้องเอามาล้างเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยต่อไปอยากกินอะไรคะ
โอเค อ่าอ่ะสเต็กแล้วกัน
อ่าโอเค ปาโต้ปาโต้มาเลยอ่าสเต็กหนึ่งชิ้น
อืม
นี่ครับ ใส่เข้าไป แล้วกลับมาดูเหมือนเดิมครับ สเต็กอุณหภูมิ สองร้อยองศานะครับ
สองร้อย
บิดไป เวลา สิบ นาที อ่า
โอ้ยมันช่างง่ายแล้วก็สบายเราไม่ต้องมายืนดูเลยอ่ะ
ใช่ ระหว่างนี้เราก็นั่งยืนกินเฟรนช์ฟรายรอกันไปก่อน
ชอบอ่ะดีมากเลยตัวไม่ต้องกลัวอ้วนแล้ว
เออ ใช่
เดี๋ยวเรามีสเต็กก็ต้องมีอย่างอื่นไหม
มีเลยนี่ไง ปาร์ตี้ต้องมีไก่ย่าง
อืม
เพราะไก่ย่างเนี่ยไม่อ้วนเท่าไหร่นะ เออ แต่หนังไก่นี่บางทีก็อ้วนเหมือนกันนะ กินน้อยๆหน่อย ในระหว่างที่เราทำเนี่ยอย่างที่พี่บอกนะครับว่าสามารถเช็คได้ ว่าหมูเราสุกหรือยัง
อืม เนื้อ
เนี่ยใกล้ละ อ่าปลอดภัยเปิดไม่มีไฟเฟยพุ่งออกมา โอ้ย
โอ๊ยเป็นไรไหมเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่
หัวฉัน
อ๋อ
มุกนี้เล่นแพงเนี่ย เอออ่าไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวสเต็กสุกพี่จะได้ได้เตรียมมา
โอเคค่ะ อุ้ยเจนูดีมซับไม่มีมันออกมาเลยอะปกติถ้าวางบนทิชชู่นะมันจะแบบว่าเยอะมาก
หน้าตัวเองยังมันกว่าอีกอ่ะ
ทุเรศ นี่พูดจริงซีเรียสไม่มีมันเลย
ถูกต้อง ต่อไปก็ทำกินเองที่บ้านอ่ะไม่ต้องไปซื้อข้างนอกข้างนอกนี่เขาใช้น้ำมันแบบ
เหมือนแบบเมื่อกี้ที่นิวทอดใช่ไหม
วน วนไปวนมาเออน้ำมันเก่าด้วย
เฮ้ยเจ๊งสุกแล้ว
อ่าสุกแล้วเหรอเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอเช็คก่อน เออ
สุกแล้วเห็นไหม ติ้งแล้ว
ได้ที่จริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวเราเตรียมเอาจานมาเพิ่มดีกว่านะ
อ๋อนี่ไปแอบจัดจานมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เปล่าหรอกเอาจานจากคนข้างนอกมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อึ๊บอ่า ลองดูดีกว่าว่า สเต็กจากเครื่อง J แอนด์ C Air Fryer เนี่ยจะเป็นยังไงตันตันตันตั
หื ม สุกจริงๆด้วยอ่ะ
น ใช่ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกไปไงมันจะไม่มีแบบ คราบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะเห็นสาวๆไปกินสเต็กตามร้านเนี่ยเอาทิชชู่ซับน้ำมัน
ใช่มิวก็ทำ
โอ้เห็นแล้วเหนื่อยมากเลย ใช้เครื่องนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
ไหนดูซิเช็คก่อน
นี่ เออ
ไม่มีมันจริงๆด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้ว
อืม
ง่าย
โหยมันเลิศมากเลยตัวเองอย่างนี้เพื่อนๆเขาต้องชอบกันมากแน่เลยอะ
อยู่แล้ว
แล้วถ้าเขาจะบอกให้เพื่อนไปซื้อเนี่ยเขาซื้อได้ที่ไหนอะ
ง่ายมากครับสามารถหาซื้อกันได้ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขา
อืม
ราคาของคนทั่วไปเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าโทรมาใน สิบ นาทีนี้รับคูปองซื้อของใน เจ ซี Shop มูลค่าถึง สองพัน บาท
ว้าว
อ่าส่วนคุณที่เป็นสมาชิกของทาง J แอนด์ ซี นะครับราคาเนี่ยเราขายคุณอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทแถมได้คะแนนครับ อาร์ วี หนึ่งพัน คะแนนและคะแนน พี วี แปดร้อยห้าสิบ คะแนนถ้าคุณโทรมาใน สิบ นาทีนี้รับคูปองซื้อของใน เจ ซี Shop มูลค่า ห้าร้อย บาท
อ
อ่าหืรือว่าสามารถโทรสั่งซื้อครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ม อืมถ้างั้นเขาขอเอาจากเครื่องเนี้ยไปให้มาม่าแล้วตัวเองก็ซื้อเครื่องใหม่ให้เขานะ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 
เอา
นะ
อ่ะโอเค
เย
จัดไป
้
เย้
รางวัลที่ซื้อเครื่องใหม่ให้
อืม
เอาละค่ะคุณผู้ชมและสำหรับช่วงนี้ค่ะ โปรโมชั่น สิบ นาทีจาก เจ ซี ของเรานะคะ มีอะไรมาแนะนำกันเอ่ย วันนี้เป็นหม้อ เจ ซี Air Fryer นะคะ แบบว่าเป็นการที่ทอดอ่ะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับสาวๆที่กลัวอ้วนแล้วก็ชื่นชอบการทานเฟรนช์ฟรายนักเก็ตแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวต่อไปเพราะว่าหม้อเนี่ยทอดโดยอืมไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ Joy and Coin ค่ะ บุคคลทั่วไปเราจำหน่ายเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณโทรมาภายใน สิบ นาทีนี้ รับไปเลยค่ะ คูปองซื้อของใน เจ ซี Shop ของเรา สองพัน บาท แหมมีแต่ให้กับให้จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสมาชิกของ Joy and Coin ค่ะ ซื้อได้ในราคาเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังได้คะแนนนะคะ อาร์ วี ของเรา หนึ่งพัน คะแนน ได้คะแนน พี วี อีก แปดร้อยห้าสิบ คะแนน นอกจากนี้นะคะ โทรมาภายใน สิบ นาทีนี้ค่ะ ก็รับไปเลยค่ะ คูปองของเรานะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาทในการซื้อของใน เจ ซี Shop ของเรานะคะ เอาเป็นว่านะคะ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรตอนนี้ ติ้งแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงค่ะ สุกแล้วพอดีเลยนะคะ อะไรเอ่ย เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ สาวๆ คนไหนที่ชื่นว่าร้อนชื่นชอบการทานเฟรนช์ฟรายนะเนี่ยนะเอาไม่มีน้ำมันเลยขอบอกค่ะ คือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แรกๆก็คิดว่าจะเขาจะทำยังไง ก็คือว่าเขาทำงานโดยใช้ลมค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวลองเทให้ดู ชึบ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 โอ้โห Amazing มากค่ะ ล้ำสมัยที่สุดเลย เพราะว่าไม่มีน้ำมันเลยสักเม็ดหนึ่งไม่มีไม่มีเลยค่ะ ไม่มีความมันเลยนะคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่า เป็นการทำงานโดยใช้ลม แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันในการทอดนะคะ หลายๆท่านสงสัย เอ๊ะ ของทอดอะไรเว้ยทอดแล้วไม่ใช้น้ำมันมีด้วยหรือ มีที่นี่ค่ะที่ เจ ซี ของเรานะคะ ล้ำสมัยมากๆเลยนี่ ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็สามารถทานได้เลยนะคะ เวลาในการทำก็ใช้เวลาไม่นานประมาณ สิบ นาทีก็สามารถทานได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องใช้น้ำมันสาวๆคนไหนที่ชื่นชอบการทานของทอดเป็นชีวิตจิตใจก็กลัวอ้วนค่ะต้องใช้อันนี้ซับซับซับสังเกตได้ว่าทิชชู่ที่เรามาวางไว้เนี่ยไม่มีน้ำมันเลยนี่สักนิดนึงเลยนะคะ ขออนุญาตชิมให้ดูเลยนะคะว่าสามารถทานได้นะคะเนี่ยอืม กรอบมากก็ เนี่ยมีเสียงด้วยกลัวไม่เชื่อนะคะเอาเป็นว่านะคะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหาคุณผู้ชมมาลองชิมกันนะคะว่า ผลลัพธ์จากหม้อ J C Air Fryer ของเราเนี่ยจะดีแค่ไหนตามเจนนี่มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูเอาเอ่อเฟรนช์ฟรายแล้วก็เอานักเก็ตมาให้ลองทานให้ลองทานดู เป็นการทอดจากหม้อ J C Air Fryer ของเรานะคะหยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยไหมคะเนี่ย
ลองชิมดู
เนี่ย
ร้อนร้อน
ทานแล้วไม่อ้วนไหมเนี่ย
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ
ทานแล้วอ้วนป่ะ
ชิมเลยใช่ไหมคะ
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ
ไม่มีที่จิ้มเหรอ
นี่ไงช็อตช็อตช็อต
ไม่ใช่ที่เป็น
ช็อต ช็อต
อืมอร่อยมาก
อ๋อ มือนี่แหละค่ะ ที่ที่สุดแล้ว
มาจากไหนคะเนี่ย
<laughs> มาจากหม้อ J C Air Fryer ของเราค่ะ
โอ้สุดยอดมากมันมันมันคืออะไรคะหม้อ
มันมันเป็นหม้อที่ใช้ในการทอดค่ะ ทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
อืมจริงเหรอไม่ใช่น้ำมันแล้วทอดได้ไงคะเนี่ย
จริงค่ะพี่ อ่ะอ่ะพี่พี่ลองพี่ลองดูนะคะ เอามือให้คุณผู้ชมดูเลยว่า มือมีน้ำมันไหม
โอ้ไม่มีน้ำมันจริงๆนะเนี่ย
แห้งสนิท คือเราใช้ลมในการทอดอะค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
แล้วมันก็ได้ประสิทธิภาพ
ค่ะ
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่อมน้ำมันใช่ไหม
ทอดได้หมดเลย ไม่มีน้ำมันเลย ไม่มีน้ำมันเลยค่ะนี่หรอเห็นไหมมือไม่มีน้ำมันเลย
ไม่มีน้ำมันจริงๆค่ะผู้ชม
คุณป้าลองลองหน่อยค่ะ หยิบอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นนักเก็ตหรือว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายก็ได้ แล้วแล้วก็ลองลองลอง ค่ะพี่
แต่ไม่มีน้ำมันจริงๆอะค่ะ
สังเกตนะคะว่าไม่มีน้ำมันจริง ๆ แล้วก็แห้งสนิทเลยคุณผู้ชมค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ เนี่ยแห้งสนิท แล้วก็ที่มือของเจนนี่อ่ะไม่มีน้ำมันเลย แห้งมาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโต๊ะต่อไปกันค่ะ ว่าจะความเห็นตรงกับโต๊ะนี้ไหม วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาคนเดียวเหรอคะมาจากเจ
คนเดียวฮะ
ซี Direct นะคะ
ครับผม
ลองลองชิมให้หน่อยได้ไหมคะ
คืออะไรครับเนี่ย
เป็นเป็นไฟกับนักเก็ตที่ได้จากหม้อ J C Air Fryer ของเรา คือเป็นหม้อที่ใช้ในการทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน
อ้าวไม่ใช้น้ำมันแล้วมันใช้ทอดได้ยังไงฮะ
เขาใช้ลมทอดค่ะ
อืมลมมันทอดด้วยเนี่ย
เนี่ยหลายๆท่านสงสัยว่าไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ทอดกันยังไง เจซี
ไม่
ของเราทำได้ คือใช้ลมในการทอดแล้วก็จะเป็นแบบความร้อนทั่วถึงทำให้อาหารสุกโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน
อืมลมลมมันทำให้ทอดทำให้อาหารสุกได้ฮะ
ถูกต้องเป็นลมร้อนไงคะลมร้อนแล้วก็
แล้วนี่คือไม่มีน้ำมันเลยใช่ไหมครับ
ไม่น่าลองลองค่ะลองดูอย่าหาว่าเจนนี่โม้นะคะคุณผู้ชมว่าไม่มีน้ำมันนะลองลองให้คุณผู้ชมดู
แห้ง มันแห้งมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีน้ำน้ำมันด้วยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคือ ที่ที่เคยเจอมาเนี่ยมันจะต้องมีคราบมัน
อ่าลองพิสูจน์ได้
อันอันนี้คือ ทอดจากเครื่องอื่นมาหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ใช่วันนี้เมื่อกี้เราเพิ่งไปทำการสาธิตมาที่ที่ที่หน้าล็อบบี้ค่ะแล้วก็ลองให้ให้กับพี่ๆได้ชิมกันอะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ฮะ
ที่สำคัญ นางเอกเลยค่ะคือไม่ต้องใช้น้ำมันทอดแล้วก็ไม่อ้วนแน่นอน คนที่รักสุขภาพเนี่ยโดน
คือ มันมันแห้งแห้งแบบมันเหมือนมันสุก มันพอดีอ่ะคือ ตามที่ผมไปทำทานตามร้านอาหารมา
ค่ะ
ก็อารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ว่าคือแต่ว่ามันจะมีน้ำมันติดแต่ว่า
อ่า มันมีคราบน้ำมันติดใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่มีเลย แห้งมากฮะ
แห้งอย่างที่บอกว่าแห้งจริง
จะมีแค่เป็นแป้งที่ผสมกับในไก่มาที่ติดมือเราแค่นั้นเองปกตินี่มือต้องมือต้องลื่นแล้ว
ๆค่ะ ใช่
ผมว่ามันมันดีต่อสุขภาพนะเพราะว่าผมตัวผมอ้วนนี่ก็คือผมชอบทานของของของทอดจริงๆแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ดีมากเพราะว่าไม่ใช้น้ำมัน <laughs> ค่ะ
ครอบครัวแล้วก็ที่บ้านน่าจะน่าจะโอเคกัน
ค่ะ
โอเคฮะเยี่ยมมากครับ
การันตีให้กี่คะแนนคะ
ห้าดาวเลยกันฮะ
ห้าดาวโอ้ชื่อคุณอะไรคะเนี่ย
ห้าดาวครับ ชื่ออ้อครับ
คุณอ้อนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ชื่อเวฟสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะเจนนี่มีมีอาหารมาให้ลองชิมค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้าอาหารอะไรอะคะ
เป็นของทอดจากหม้อ J C Air Fryer ของเราซึ่งไม่ใช้น้ำมันในการทอดแต่ใช้ลมร้อนในการทอดอาหารให้สุก
ค่ะ อืม
ลองลองชิมหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ลองชิมดูแล้วก็สังเกตไหมคะว่าจะไม่มีน้ำมันเลยแล้วก็ไม่มันเลยพี่ลองชิมได้นะคะ นักเก็ตหนูลองชิมไหมคะลูกค่ะ
อืมโอเค
เป็นไงบ้างคะแล้วก็สังเกตว่ามันไหมคะที่มือมันไหม
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มันไม่มีน้ำมันมัน
มันไหม
ไม่มันเลยค่ะ ไม่มันเลยค่ะไม่มีน้ำมันเออ
ไม่มันเลยไม่มันเลยใช่ไหมแล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ไม่มีเลยค่ะใช่ ก็กรอบดีอะค่ะ
อร่อยเหมือนเหมือนร้านอาหารทั่วไปใช่ไหมคะ
อืมก็โอเคนะดีมากๆเลยอะไม่มีน้ำมันอะ
ไม่มีน้ำมันให้กี่คะแนนคะ
โอเคแล้วเก้าคะแนนเลยค่ะ
ให้เก้าคะแนนให้กี่คะแนนคะ
ก็เต็มสิบเลยค่ะ
เต็มสิบเลยเนี่ยแล้วพี่ให้กี่คะแนนคะ
จ้า ก็เต็มสิบได้เลยค่ะเพราะว่าไม่มีน้ำมันเลยค่ะ
เต็มสิบหนูแล้วลูก อ๋อหนูชอบไหมคะอร่อยไหมลูก
อร่อยมากด้วย
อร่อยค่ะให้อะไรหนูก็กินหมดแล้ว
อร่อยค่ะ
<laughs> วันนี้ก็เป็นเนี่ยแหละค่ะสิบคะแนนให้เต็มสิบนี่ให้เก้าคะแนน
ค่ะอืมเอาแล้วค่ะ
ค่ะต้องต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อกำลังทำงานดูสายงานอยู่ครับ
ทำทำงานทำงานกันอยู่เจนนี่มีมีของมาอาหารมาให้ลองชิมค่ะเป็นหม้อทอดของ
ใช่ครับผม ครับผม
J C Air Fryer
ครับผม ครับ
พี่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 เชื่อไหมคะว่าทอดโดยไม่ใช้น้ำมัน
ไม่ใช้น้ำมันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่น้ำมันเลยไม่มันอ่ะสังเกตนะสังเกตพี่พี่เราเอามือจิ้มดูอย่างเงี้ยเราเอามาอย่างเงี้ยอ่ะไม่มีความมันเลย
อืม เป็นได้ไงครับ ครับ อาขออนุญาต ไม่ ไม่มันเลยอะใช่ไหม
ไม่มันเลยแห้งสนิทพี่ชิมได้ค่ะ
อันนี้คือทอด แต่ แต่นี่เป็นของทอดนะเนี่ย แต่ไม่มีน้ำมัน
ของทอดไม่มีน้ำมัน
ครับ
ทอดโดยไม่ใช้น้ำมันแต่ว่าเราใช้พลังงานลมไม่มีน้ำมันแน่นอน
อา อืมนะ เดี๋ยวขอ ขอชิมนะ อร่อยดี
แล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะ
เหมือนของทอดทั่ว ๆ ไปนะครับ
อ่า
แต่ยังไม่เชื่อว่า อันนี้ทอดทอดต้องทอดด้วยน้ำมันนะ
ไม่ใช้น้ำมันค่ะไม่ใช้น้ำมัน
ไม่ไม่ใช่น้ำมันเลยนะครับอันนี้คือนี่จะเป็นนักเก็ตนะ
นักเก็ตค่ะ
มาชิมกัน
อืม
ชิมดู
เดี๋ยวชิมคนเดียวไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไม่เชื่อ
นะครับ
มือแห้งมาก
เดี๋ยวก็กรอบเหมือนกับ
แต่ถ้าดูดูจากหน้าตาแล้วนะครับมันของทอดนะครับ
ค่ะแต่เราไม่ได้ทอดนะ เราใช้เครื่อง J C Air Fryer ทอด
สุดยอดเลยครับ
โดยใช้ลม
อย่างนั้นอย่างนั้นก็ดีสิครับกับคนที่อ่า
ลมลมความร้อน ค่ะ
คือไม่ต้องการ อะไรที่เป็นน้ำมันนะฮะ
ให้กี่คะแนนคะกับหม้อ J C Air Fryer ของเรา
โอ้ผมว่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เย้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นะแต่ถ้าใส่เกลือมาจะให้เกินร้อยเลย
อ๋อ
นะครับ โอเคมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอร่อยมาก
ยอดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจาก เจ ซี Direct นะคะวันนี้มีอาหารมาให้ลองชิม
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นอาหารของทอดแต่แต่แต่เชื่อไหมคะว่าทอดโดยไม่ใช้น้ำมัน
อ๋อ เหรอคะ
โอ้ย question mark เลยค่ะลองชิมดูก่อนอ่าเดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลัง
อ่าลองชิมนะคะ
จะลองเฉลยว่าทำไมถึงไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ทอดยังไงถึงไม่ใช้น้ำมันของทอดก็ต้องใช้น้ำมัน
อืม
นี่อะไรนี่ไก่แน่เลย
มันไหมมันไหมอันนี้เป็นนักเก็ตค่ะ
ใช่ไหม
นี่ไม่ใช้น้ำมันเหรอคะ
ไม่ใช้น้ำมันค่ะ
เหรอคะ
เป็นหม้อ J C Air Fryer ซึ่งใช้ความร้อนในการทอดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสังเกตที่มือนะจะไม่มีน้ำมันเลยเนี่ยตรงที่ช่วงทิชชู่ไม่มีน้ำมันให้เห็นเลย
อ๋อ อืม
ใช่
ความมันนี้ให้กี่คะแนนคะ
อร่อย
ไม่มันเลย สักกี่คะแนนดี
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยค่ะเย้
<chuckles>
วันนี้ได้เต็มร้อยอีกแล้วค่ะ
เต็มร้อย
เต็มร้อย
ต้องขอบคุณ
ค่ะเต็ม
ค่ะ
มากๆเลย
ร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเย้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือนะคะผลที่เราออกไปสัมภาษณ์คุณผู้ชมรอบๆบริเวณล็อบบี้ของเราด้านล่างของ เจ ซี ของเรานะคะก็คือว่าผลคือได้ประมาณเกือบเต็มร้อยคะแนนเกือบทุกรายเลยเพราะว่าการทอดโดยที่ไม่ใช้น้ำมันทอดเลยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทอดยังไงอะทอดโดยไม่ใช้น้ำมันทอดยังไงอะเป็นคำถามที่ถามบ่อยมากที่สุดก็คือทอดโดยการใช้ลมร้อนค่ะและวันนี้ก็เห็นแล้วนะคะว่าไม่มันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันในการทอดเราใช้ลมร้อนในการทอดค่ะและตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ เจ ซี Direct ของเราค่ะเบอร์โทรด้านล่างนี้ใครโทรมานะคะก็สามารถรับนะคะโบนัสพิเศษในการช้อปปิ้งที่ เจ ซี Shop ของเราค่ะสมาชิกค่ะรับไปเลยห้าร้อยบาทในการช็อปที่ เจ ซี Shop แล้วก็คนที่เป็นบุคคลทั่วไปก็ได้ไป หนึ่งพัน สองพัน นะคะขอขอโทษค่ะ สองพัน นะคะเนี่ยค่ะรูปร่างหน้าตาของ เจ ซี Fryer ของเรานะคะก็หน้าตาแบบนี้นะคะเอาละค่ะนี่คือโปรโมชั่นสิบนาทีกับ เจ ซี Direct วันนี้จะได้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ